เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับแป๊บเดียวเลยครับ แป๊บ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับสวัสดีเช้าวันหยุด อยู่กับผมนะครับต้อมไก่ตอไก่ปลานกกระทาทุ่งครับผม วันนี้ก็มาฟังเสียงนกกระทานะครับวันก่อน มันขันได้นี่ครับ2ตัว วันนี้ เงียบหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะลองล่อดูครับ ครับผมใช้เสียงตัวผู้ล่อนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดดังได้แล้วก็ เสียงมันจะได้ไปไกลๆครับ การเปิด ล่อนะครับ ผมจะไม่เปิดลากยาวนะครับ ผมจะเปิดให้มันป๊อก นะครับ ผมจะเปิดให้มันป๊อกแล้วก็ขันสัก2คำ แล้วก็หยุดไปสักนาทีนึงครับ เพราะว่าการเปิดล่อเนี่ย ผมเคยเปิดล่อ วางแล้วก็เปิดลากยาวเลย มันได้ยินแล้วมันไม่ตอบครับ มันมาตอบอีกทีนึงมันอยู่ใกล้ๆแล้วครับเรา ทำอะไรไม่ทัน เพราะนั้นเราก็ ต้องเปิดล่อสัก คำสองคำให้มันตอบไกลๆครับเราจะได้ปักสิ่งทัน ในกรณีที่มันยังไม่ขันครับ เอาละครับพี่น้องครับผ่านไป 2-3 นาทีครับตัวเก่าขันครับ ขันอยู่ด้านล่างครับ ขันตอบแล้วเดี๋ยวลงไปใกล้ๆมันดูอีกทีครับ เดี๋ยวลองขันตรงนี้ครับ มีขันอยู่1ตัวครับเช้านี้ เดี๋ยวหาทำเลครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับแล้วก็วางสิ่ง ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงวางตรงนี้นะครับ มันขันตรงนั้นครับ ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเสียงตัวเมียเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับพี่น้อง ลองดูครับรอลุ้นไปด้วยกันครับผม พี่น้องครับปอกมาแล้วครับปอกขยับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับขันใกล้ๆเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับแป๊บเดียวเลยครับ แป๊บเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะดูเวลาในกล้องอีกทีครับว่าเป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ขึ้นให้นะครับ โดนแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นี่ โอ้โหกล้องอยู่นี่นะครับ กล้องอยู่นี่ครับดูครับ นี่ไงครับ มาอย่างไวครับสายหืน <laughs> ครับผมสายหืนครับพี่น้องโอ้โห ตัวไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอ เคนะครับอันนี้ถือว่าไม่หงายเลยนะเพราะว่าเราเจอจังหวะแรกมัน ไม่หงายครับ ที่ว่าหงายท้องเรียกว่าเท้าเขียนนั่นคือจังหวะแรกเท่านั้นนะครับ ว้า ไวมากเลยนะครับพี่น้อง เวลานี่แป๊บเดียวเลยครับแป๊บเดียวเลย สะพายโอ้สะพายตรงนี้ครับตัวนี้ ดูสะพายขวาครับ ได้นกสลับพื้นที่ได้นกย้ายอีกแล้วครับ โอ้ สะพายซ้าย เกือบขาดครับพี่น้อง <laughs> สะพายไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ หัว เล็กครับแต่ตัวก็ ประมาณนึงครับ ดูความใหญ่ครับ ประมาณนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ดูเดือยอีกทีครับ ดูเดือย โอ้นกหนุ่มอยู่นะครับ นกไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ครับดูเดือย เดือยยังตออยู่เลยนะครับ ดูครับตออยู่เลย ตูด แอบลายตรงปลายนิดนึงนะครับ ครับโอเคโอ้ยมดครับพี่น้อง สงสารนะครับมด โอเค เดี๋ยวผมเก็บกล้องกับลำโพงก่อนครับ ครับ ลำโพง อยู่นี่ครับลำโพง พื้นที่มันโล่งๆครับ เราก็วัดใจกับมันเลยครับ ความจริงวัดใจจริงๆเนี่ย ผมกะว่ามันจะมาทางนี้มากกว่านะครับ นี่ไหนอีกหลังนึง แถวๆนี้ครับน่าจะมาทางนี้มากกว่าแต่มาทางนั้นก็โอเคครับ น่าจะวิ่งทางนั้นมาครับโอ้ย ได้นกกระทาไปปล่อยอีกหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวเรามาศึกษาดูกันนะครับ ดูครับ ประมาณนี้ หลายคนนะครับเมน บอกว่า เพาะแล้วก็ปล่อยบ้างนะครับ ผมตอบเลยนะครับว่าเพาะค่อนข้างจะยากอยู่ครับ <laughs> ค่อนข้างจะยากอยู่ครับ เพราะฉะนั้น การรักษาเผ่าพันธุ์ของมันไว้ก็คือย้ายสายเลือดครับ ต่อจุดนี้แล้วก็เอาไปต่ออีกไกลๆอีกที่หนึ่งครับไปปล่อยอีกที่หนึ่งครับ ประมาณนั้น ตัวนกผมไม่ได้ขายนะครับบางคนทักมาบอกว่าถามซื้อนกตัวนกผมไม่ได้ขายนะครับ ขายแต่ลำโพงกับกล้องครับผม ไหนๆก็ลำโพงละโปรโมทลำโพงซะหน่อยครับ <coughs> ตัว เป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ที่ผม ขายมา 2-3 ปีครับผมจะหมุนตัวนี้มาไว้ข้างหน้านะครับเพราะว่าผมจะมาร์คให้หมุนมาไว้ด้านหน้า เมื่อกี้เวลาน้องชมพู่เล่นไป3 นาที 55ก็รวมหยุดก็น่าจะประมาณ4 นาทีกว่าๆยังไงก็ไม่เกิน5 นาทีครับเรียบร้อยครับฝีมือน้องชมพู่อีกแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับใครสนใจลำโพงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นเสียงที่ผมเล่นนี่เลยนะครับ ก็รวมเสียงอยู่ที่ 1,550 รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับผมก็ได้อยู่ประมาณ50 กว่าเสียงนะครับไม่ใช่ได้แต่นกกระทานะครับได้นกกระทาได้ไก่ได้นกกวักนกคุ้มอีลุ้มอะไรเยอะแยะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนช่องทางการดักซิงครับก็ ทำให้มันเป็นร่องเหมือนคลิป หลายๆคลิปที่ผมอธิบายไปครับนะครับ นี่ทำเป็นร่อง ทำเป็นรูทางดังเดินครับ แล้วก็ลำโพงอยู่ด้านใน ตรงนี้มี2หลังนะครับ ตรงนี้มี2หลังก่อนเข้าหาลำโพงครับ ประมาณนี้ครับการเลือกพื้นที่ การวางซิงนะครับแต่ สถานที่นั้นๆครับว่าจะต้องใช้กี่หลังนะครับ สุดไม่แน่นอนครับผมมีตั้งแต่1หลังจนถึง20หลังเลยครับเวลาวางครับก็แล้วแต่พื้นที่อีกทีหนึ่งครับ ประมาณนั้นครับ นกสวยครับ ดูครับดูอกมันครับ แต่ตัวนี้ไม่ สะพายมันจะเล็กๆนิดนึงนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ ผม มีเรื่องเล่านิดนึงครับ มีลุงเขาโทรมาผม อายุประมาณ60กว่า แล้วก็50กว่าคนหนึ่ง คนที่50เนี่ยบอกว่าโอ้ยหนุ่มเอ้ย นกกระทามันเป็นอย่างนี้เหรอ <laughs> ตัวมันเป็นอย่างนี้เหรอลุงได้ยินตั้งแต่เด็กๆว่ามันขันอะขันรู้ว่าแต่ตาตาตานะครับแต่ว่าตัวมันเป็นอย่างนี้เหรอลุงอายุ50กว่านะครับ โอ้โหเพราะรู้จักนกกระทานะครับฟังเสียงรู้จักว่าเป็นนกกระทาแต่ว่าไม่เคยเห็นตัวโอ้โหผมก็ ภูมิใจนิดนึงครับ <laughs> ทำให้คน50กว่าได้รู้จักว่าเสียงนกกระทาแบบนั้นอะตัวมันเป็นแบบนี้ครับโอ้แล้วก็ มีลุง60กว่าอีก บอกว่า ลุงไม่เห็นนานละได้ยินแต่ตอนเด็กๆได้เห็นแต่ตอนเด็กๆละ แล้วก็ เพิ่งมาเห็นมันไม่ใช่หายไปไหนนะครับผมว่าคนไม่เข้ามาหามันมากกว่า เพราะนั้น ต่อแบบนี้ก็จะได้รู้ครับว่าที่มันขันแบบนั้นนะครับ ตัวมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไปปล่อยอีกที่นะครับ ไม่ได้เอาไปกินไม่ได้เอาไปขายนะครับ ตัวนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอามันออกก่อนนะครับ ครับผมออกสิ่งแล้วนะครับ ออกสิ่งแล้วถามว่าทำไมผมไม่ปล่อยที่เดิมนะครับ ก็ ที่เดิมมันก็จะเลือดซ้ำครับ ที่เดิมมันก็จะเลือดซ้ำถามว่า มันมีเยอะไหมนะครับ ก็มีหลายตัวอยู่นะครับ พื้นที่บางพื้นที่นะครับ ที่มันไม่ขันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ หรือว่ามันขันแค่ตัวสองตัว มันจะมีแค่ตัวสองตัว ไม่ใช่นะครับ วันก่อนผมมาตรงนี้มันขันตัวหนึ่งครับ ขันด้านล่าง แล้วผมก็จับไปปล่อยอีกที่หนึ่งแล้วครับ มาวันนี้มันขันตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นนกกระทาเนี่ยมันมีหลายตัว แต่มันไม่ได้ขันหลายตัวนะครับ มันจะแอบขัน ตัวที่เป็นลูกฝูงครับ ตัวจ่าฝูงจะขันเท่านั้นครับ ถ้าเป็นลูกฝูงขัน มันจะโดนไล่ตีครับ เพราะมันจะแอบขันเป็นบางครั้งบางครั้งเท่านั้นเองครับ ประมาณนี้ครับเช้านี้ก็ได้นกกระทาไปปล่อย1แต้มนะครับผม ลำโพงสนใจสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ มันจะมี รุ่นก่อนหน้านี้ครับ มันจะเป็นเสียงช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้ดู นี่ครับผมพี่น้อง เป็นปัญหาของตัว 48 วัตต์นะครับ มันจะดังเนี้ยอันนี้คือเสียงดังช็อตที่มีปัญหานะครับ เวลาเรากดหยุดนะครับ หยุดมันก็ไม่มีเสียงนะครับ ถ้ากดเล่นปุ๊บ มันจะมีเสียง อันนี้คือปัญหาของมันนะครับผม ซึ่ง ผมได้แก้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้านในนะครับ หยุดเวลาไว้แค่นี้นะ อันนี้ขนาดเล่นไปแค่ 8 นาทีเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมเสียงช็อตแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็น 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ผมยังไม่หาสาเหตุมันไม่เจอ แต่ปีนี้ผมจะแก้ไปให้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับ ลำโพงที่มีเสียงช็อตแบบนั้นตั้งแต่แก้มาก็ไม่เจอนะครับ ถ้าซื้อที่ผม จะแก้ตัวนี้ให้ทุกตัวเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับผมจนจบคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมกด Subscribe นั่นแหละครับ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองฟังมันตัวอื่นว่าจะขันไหมนะครับแดดกำลังมาน่าจะมี ขันอีกสักตัวสองตัวครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ ไปกับภาพนกกระทาสวยๆครับ